Blind spot นะคะระบบเตือนจุดอับสายตาหน้าจอนะคะ full digital นะคะปุ่มดันหลังนะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ คือถุงลมนิรภัย เจ็ด ลูกไปเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลเบียร์แล้วนะคะ เบียร์นะคะมิตซูสุธรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ค่ะ วันนี้นะคะเบียร์อยู่กับเจ้าปาเจโร่นะคะ คันนี้เป็นตัว สองพันยี่สิบห้า นะคะ คันนี้นะ เป็นรุ่น Prime นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ คลิปนี้นะคะจะพามาชมนะคะว่ามีอะไรเพิ่มเติมจากตัว สองพันยี่สิบสี่ บ้างนะคะในรุ่น Prime ของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ ราคารถนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับสีขาวมุกราคาจะปรับเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะ ห้า จุดนะคะที่ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะคะ ไปชมกันเลยค่ะ หนึ่ง blind spot นะคะ ระบบเตือนจุดอับสายตาพร้อมสัญญาณเตือนขณะเปลี่ยนเลนค่ะนะคะ หน้าจอนะคะ full digital นะคะ ขนาด แปด นิ้วไปเลยค่ะ สามนะคะ จะมีปุ่มดันหลังนะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็เบาะของเราปรับด้วยไฟฟ้า แปด ทิศทางเลยค่ะ ปกติจะมีเฉพาะตัว Elite เท่านั้นนะคะ แต่นี้นะคะตัว Prime นะคะ เราก็ให้เป็นระบบดันหลังนะคะสี่นะคะ เพิ่มระบบความปลอดภัยนะคะ ก็คือถุงลมนิรภัยทั้งหมด เจ็ด ลูกไปเลยนะคะ มีด้านหน้า สอง นะคะ แล้วก็หัวเข่านะคะ แล้วก็ม่านด้านข้างให้เลยค่ะ เจ็ด ลูกค่ะห้านะคะ ระบบความปลอดภัยที่เพิ่มเติมให้สำหรับรุ่น Prime นะคะ ก็คือระบบเตือนการชนด้านหลังนะคะ เมื่อถอยออกจากช่องจอดนะคะ เวลาเราถอยออกมาด้านหลังใช่ไหมก็จะมีรถมาด้านข้างเราอาจจะมองไม่เห็นนะคะ ระบบนี้นะจะช่วยให้ลูกค้านะคะ เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ก็คือระบบ อาร์ ซี ที เอ นั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะคือ ห้า อย่างนะที่เราเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะคะ ก็คือ Pajero ตัว สองพันยี่สิบห้า คันนี้เลยนะคะ เป็นรุ่น Prime นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับสีขาวมุกราคาจะเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ห้า อย่างมีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งนะคะ blind spot นะคะ เตือนการชนเมื่อออกนอกเลนนะคะ สองนะคะ ก็คือถุงลมนิรภัย เจ็ด ลูกนะคะ เพิ่มเติมให้นะคะ สามนะคะ ก็คือหน้าจอ full digital นะคะ แปด นิ้วนะคะสำหรับหน้าจอด้านหน้าคนขับนะคะ สี่นะคะ เป็นระบบดันหลังนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้านะคะสำหรับคนขับนะคะ ห้านะคะ ก็คือเตือนการชนด้านหลังนะคะ ขณะถอยออกจากช่องจอดนั่นเองนะคะ ห้า อย่างนี้นะคะ เราเพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้าค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ Pajero Sport นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ยนะคะ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่สิบแปด งวดนะคะ ถ้าสนใจแต่งรถตามสไตล์ลูกค้านะคะ ทักหาเซลเบียร์ได้เลยนะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง หก หก ห้า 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 นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.